เอาละครับกลับกันมาครับ Cyberpunk 2077 โอ้เหนื่อยมากเลยกลับไปหา save ล่าสุดเคลียร์ของเคลียร์ทุกอย่าง ลดของจำนวนนู่นนี่นั่นให้เยอะที่ให้เหลือน้อยที่สุด ก็อย่างว่าฮะสายครับอย่าเพิ่งเล่น ไปเล่นสายอื่นก่อน ไม่งั้นเหนื่อยแน่ เรื่อง save เนี่ย
That helo can come back. We'll be back.
เฮลิคอปเตอร์นั้นกลับมา
Hands on that guy
ผมถึงไหนแล้วเนี่ย
Let's get the hell away.
อ่ะรีบไป
We'll be right behind you.
เดี๋ยวเราจะตามไป จำได้กูตายตรงนี้แหละ
Got company on our ass.
มีคนตาม
Dead, Corpo scum!
รู้แล้วอาราสกะ เดี๋ยว มึงไม่หัวอีกเหรอ โอ้โห damage ไม่ขึ้นเลยคนขับมึงเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวไม่เร็ว
Not half bad.
อ่ะมึงพูดถึงใครเนี่ยเดี๋ยวคุมให้ จะทำอะไรมึงจะทำอะไรทำไมต้องคุ้มทำไมคุ้มกันตัวเองไม่ได้ กูก็มีมือ กูยิงเองได้
Now what?
แล้วไง
Gotta lose him, quick. Next right take.
ต้องสลัดมันให้หลุดเลี้ยวขวางหน้า
You hanging in?
ไหวเหรอ ก็
Think we're clear of them.
โอเค น่า จะไม่ตามมาแล้ว
I'll park somewhere. We'll chat.
นะที่จอดไว้คุยกัน แล้วไงครับแล้วไงครับไงครับอ่ะ
All right, so who we gotta pull out of Arasaka?
เอาละ ต้องช่วยใครจากอาราสกะเอาคันนิงแฮม
Alt Cunningham, netrunner from ITS.
Netrunner จาก ITS
Oh.
อ๋อ
Yeah.
Tower. What's to take her there?
เพราะว่าน่าจะพาเธอไปที่ตึก
This gets better by the minute. How you want to play this?
เริ่มน่าสนุกขึ้นแล้วสิ
Either of you gonks got a plan?
แล้วนายสองคนจะเอาไงมีแผนนะ
Yep. Distract him.
มี
Make some noise.
เราจะหลอกมัน ทำให้เกิดเสียง อ๋อคอนเสิร์ตตอนแรก
Set up right under Arasaka's windows, crank it loud.
ตั้งไว้ใต้หน้าต่าง ของตึกอาราสกะแล้วก็เปิดเสียงให้ดังสุด
Blast the panes in.
ระเบิดหน้าต่างทิ้งเลย
It'll be a gig to remember.
มันต้องเป็นงานที่น่าจดจำแน่ๆแล้วก็ไปถึงตอนที่เราใส่ชิป ว่าแต่ทำไม pre-render ภาพแตกอย่างนั้นนะ มันจะ pre-render สัก
We do not as yet have word on the exact number of people hurt in the riots, but our reporters are on the scene at Arasaka Tower,
ที ยังไม่ทราบจำนวน ผู้คนที่อ้าว โอเคแ ต่ผู้สื่อข่าวเราอยู่ที่ตึกอาราสกะแล้ว
and they all agree. A psychoactive agent has been dispersed at the site, affecting those in the crowd.
ทุกคนเห็นพ้องกันว่าสารที่ออกฤทธิ์ต่อ จิตประสาทกระจายตัวอยู่ในพื้นที่
All right.
เยี่ยมอ้าวไม่ใช่นี่หว่าผมก็นึกว่าตอนที่เรานั่งหอไม่ใช่แบบนี้
You recording this whole thing?
นี่แกมาบันทึกเรื่องนี้หมดเลยเหรอ
Uh-huh. Why? Want to say a few words to the folks at home?
ทำไมอ่ะ
Do what you gotta do.
มีเรื่องจะบอกให้คนรู้หรือไง จะทำอะไรก็ทำ
Just stay out of my way.
แค่ไม่อย่ามาขวางหน้าขวางตากันก็พอ ลิฟเท่ดีเหมือนกันนะ
Thompson.
หมอนี่ชื่อซอมสันรู้จักดีหรือไงไม่
Know him well.
No, why does it matter?
เรื่องนี้สำคัญยังไง
Don't like the guy?
ไม่ชอบหมอนี่
Don't trust him.
ไม่ เชื่อมันด้วย
And media's are bad luck.
What?
พวกนักข่าวมีแต่พวก โชคไม่ดีทั้งนั้น
Bad luck. Say someone finds a tape later.
ถ้าโชคร้ายจริงๆมีคนเจอเทป
A tape of us breaking into Arasaka Tower.
มันก็คงจะเป็นเทปตอนที่เราบุกเข้าไปตึกอาราสกะ
Worry about that. Yeah.
หนีออกมาให้ได้ ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
Come on, we don't have much time.
ไม่เหลือเวลามากแล้วนะ ก็คือจะเป็นหลักฐานอย่างนั้นสินะ
Mainframe. Gotta find the mainframe.
Great.
ลิฟต์แม่งเท่จัด
Ready or not, here they come.
หลังจากนี้ไปทิศทางเกมนี้ก็คือ กูจะดันเนื้อเรื่องกับ quest ย่อยหลักๆให้จบ แล้วก็ เท่าที่ผมทราบนะ
Give me a sec.
พยายามจะไม่เก็บของ
Cover me.
เพราะว่าเดี๋ยว
Let's finish this quick.
ไม่งั้นกูตายอีกแน่ฮะ ผมตายแน่ๆฮะ
Get ready.
มีคนมา
Headed our way.
ยิงไปเถอะเดี๋ยวแม่งก็โดน อีก5 วิพร้อมไหมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมว่ะ
Anyone? No?
ไอ้นัดที่ โดนได้ไงก็ไม่รู้มันก็โดนนะไอ้นัดที่มึงควรจะโดนมึงไม่โดน แม่งเมาส์ไม่ได้ขยับแท้ๆหา
That went well.
mainframe ผ่านไปได้ดีนี่
Guess you are useful sometimes.
มันจะเห็นสัญลักษณ์ว่ามีคนอยู่ข้างล่าง ต้องออกไปอีกแล้วเหรอฮะ มึงเปลี่ยน riff มั่งก็ได้นะกูฟังซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยกีตาร์ riff เนี้ย
You wanna play with me? Come on!
เห็นไม่ได้กัด ปืนมึงเทพไปอ่ะ ปืนผมเทพกว่า
Gotta be around here somewhere.
น่าอยู่แถวๆนี้แหละ
Turret! Watch out!
ป้อมปืน
Not even sorry for you.
แงบแงบ
This is it.
โอ้แม่งแต่ reload เท่จริงฮะนี่แหละ
Don't think we can.
ประตูหนามากต้องใช้รถถังพังให้ได้ ถึงกับต้องใช้รถถังพังโอเคไม่งั้นไม่พัง
Let me try.
ขอลองหน่อย
Son of a bitch!
ไอ้เวรเนี่ย บอกแล้วรถถังเนี่ย อ้าว ต้องใช้รถถังพวก C4 ก็อยู่เหรอ
Try this.
บอก
Huh.
ลองดู
Now I see why you brought him along.
เข้าใจสักทีว่าพาหมอนี่มาทำไม อ้าว แต่
3, 2, 1.
เยี่ยม
Best step back.
ถอยไปก่อน หูขวากูฟังแต่อ้าว
Fucking gun!
วาร์ปมาตอนไหนวะ ไม่โดนสักนัด มึงเป็นบอสอ่ะ มันต้องโดนสักนัดนะฮะ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เรามาช้าไป
I would advise you not to.
แนะนำว่าอย่ารบกวนเธอ ดีกว่า
What'd you do to Alt?
แกทำอะไรกับเอา
I put her to work on a project of a lifetime.
ฉันให้หน้าที่ที่เธอ
Get out of my way.
หน้าที่ ปลุก
Hey,
เฮ้ยเอา
you hear me?
ได้ยินฉันไหม
Alt.
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรบินผ่าน
Alt, come on, don't do this.
แมวหน้า เอา แมวอย่างนี้
Fuck!
โอ้ยเจ็บนิ้ว
Johnny.
จอห์นนี่
The hell are you doing?
แกทำอะไรเนี่ ย
Are you still rolling?
ยังถ่ายอีกเหรอ
This is all we can do now, my man.
ที่เราทำได้ก็ แค่นี้
Show people the truth.
เปิดให้คนอื่นรู้
Won't change us.
มันไม่ทันแล้วเธอไม่
Johnny! Stop that!
หยุดนะ
You have to kill him?
จะฆ่ากันหรือไงกูนึกว่าต่อยทีเดียว มึงล่อตายเลยเหรอ
We gotta go.
ต้องไปแล้ว
Johnny!
จอห์นนี่
She's dead.
เธอตายแล้ว เย้มันจะกลับมาแล้ว เพลงมันยังไม่หยุดนะบั๊กใช่ไหม
Spit it out before you burst.
พูดมาก่อนที่จะระเบิด แกนี่โง่จริง
Wow. Were you going for Dick Wipe of the Year?
Here I was, afraid you'd try to cheer me up. Well, what's not to like, Scout?
คิดว่า นายจะมาให้กำลังใจกันซะอีก ทำไมไม่ถูกใจหรือไง
Hmm?
Never mind.
ช่างมันเถอะ
You sure glossed over Alt earlier.
เหมือนกับว่าพยายามบ่งเบี่ยงเรื่องเอามาตลอด
Really? Any examples?
งั้นเหรอ
I don't know.
มีตัวอย่างไหม ไม่รู้สิ
That you were a couple?
ที่ว่าพวกนาย เคยคบกันหรือว่า
That she wrote Soul Killer?
ยายนั่นเขียนโค้ด โซคิลเลอร์
That she's dead?
ที่เธอตายไปแล้ว กูว่าเพลงมึงมีปัญหาจริงๆนั่นแหละ
How the hell is she supposed to help us now?
แล้วเธอช่วยเราได้ ไง
As a ghost?
She's not dead.
ในฐานะผีไงเธอยังไม่ตาย
Managed to escape.
เธอหนีไป ได้
I saw the body.
แต่ฉันเห็นศพนะ
Alt fled
เอาหนีเข้าไปในเน็ต
into the net.
เดี๋ยวมึงวาร์ปได้
When'd you find out?
รู้ตอนไหนนะ
When she made contact.
ตอนที่เธอติดต่อกลับมาตอนหลัง
And? What'd she say?
แล้วไง เธอบอกว่าไง
That she was a captive in the Arasaka sub.
เธอบอกว่าเธอ ถูกจับไปใน subnet ของอาราสกะ
But they couldn't hurt her.
แต่พวกมัน ทำร้ายเธอไม่ได้
And she told me not to come looking.
แล้วก็บอกว่าอย่าตามเธอไป
What?
ฮะ
Why?
ทำไม
This one time she wanted me to just let it go.
เธออยากให้ ฉันปล่อยเรื่อง
'Cause enough people had died for nothing already.
นี้ไป เพราะมีคนตายแบบ สูญเปล่ามามากเกินไปแล้ว
So,
แล้วนายเอา
what did you do?
ไงอะตอนนั้น
Got my hands on two thermonuclear charges.
ไปหาระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์มา2 ลูกแล้วก็ระเบิดลิฟต์
And headed back to Arasaka Town.
แล้วก็ไปหาอาราสกะ กูรำคาญเสียงแล้วเนี่ยจากกรุงเทพอยู่
Voodoo Boys think they know where she is,
พวกวูดูบอยคิดว่าพวกมัน รู้ว่าเอาอยู่ไหน
beyond the Black Wall.
หลังแบ็กวอล
Where nobody can touch her.
ที่ที่ไม่มีใครจับเธอได้
Brigitte's primed to go there,
บริจิต
break through,
ก็เคยเจาะเข้าไปแล้วเพื่อ ติดต่อกับเอา
just to contact Alt, talk to her.
คุยกับเอาแล้วด้วย
Ka-ching.
กระเชง ถูกต้อง ปิดเพลงเถอะ กูขอ
A moment.
มันยังไม่จบอีกเหรอเพลงเนี่ยสักครู่
Sure felt like more than a moment.
นานกว่า คู่นะ
Chunk of Johnny's life.
เห็นช่วงชีวิตของจอน นี่เลยแล้วก็เอา
And Alt.
It is possible.
มันก็เป็นไปได้
Data connected to Alt are linked to a strong memory trace in the conscious.
ข้อมูลที่ เชื่อมต่อกับเอาเป็น ข้อมูลที่เชื่อม ความทรงจำฝังลึก ของจิตใต้สำนึก
Very strong.
ลึกมาก
These memories must have evoked a powerful emotional response,
ความทรงจำเหล่านี้คงกระตุ้น ความรู้สึกที่ทรงพลัง
then projected onto her consciousness.
และส่งมา ต่อสู่สติสัมปชัญญะไอ้
Emotional, yeah.
แบบความรู้สึก
Plenty of that.
รู้ได้เยอะเลย
So,
แล้วไงล่ะ
did it work?
ได้ผลไหมไม่รู้แต่จิตกูจะ
Yes,
บ้าอยู่แล้วครับ
we extract the necessary fragment of Silverhand's engram.
ได้ผลเราคัดแยก เศษส่วน
We are ready now to make contact with Alt.
มันเป็น engram เราพร้อมที่จะติดต่อกับเอา
First, we must dive deeper.
ก่อนอื่น ต้องลงไปลึกกว่านี้ ตาตา ตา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 
Beyond there are no
ตาตา มึงไม่บู๊แล้วล่ะมึงปิดเถอะ
Beyond the black wall.
ต้องข้าม Black Wall นี่เหรอ Black Wall
Few have gone through to the other side.
มีไม่กี่คนที่สามารถ ข้ามไปได้
None have yet returned.
แต่ว่าพวกนั้นก็ไม่มีใครกลับมาเลย
She will be the first.
หล่อนจะเป็นคนแรกเอานะ
I held up my end of our deal.
ฉันช่วยแล้ว
Your turn.
ต่อไปก็ตามพวกเธอ
Before you pass through that wall, I want Johnny's psyche removed.
ก่อนที่เราจะข้าม กำแพงนี่ อยากให้เราแยกจิตของผมกับจอน
We will not pass through.
นี่
You will take the code to the other side.
ไม่นายต้องพาโค้ดไปอีกฝั่ง น่าจะเราได้
Fuck. Might have guessed. Never had any intention of helping me,
ไม่ได้อยากจะช่วยตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมล่ะ
did you?
It does not matter anymore.
มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ อีกแล้ว
We will bring all to its end.
นายจะเป็นคนปิดเรื่อง มึงปิดเพลงก่อนจะปิดเรื่องเถอะ
Don't got much for options, do I?
ไม่มีทางเลือกใช่ไหม
Ali.
ไป
How do I get to the other side?
และ จะข้ามไปยังไง
Brigitte.
ทิ้งไว้ให้กับเพลงที่หลอกหลอนไปตลอดกาลเนี่ยนะ อะ save ได้ไหมฮะ กู save ไม่ได้อีกเหรอ ฆ่าฉันที
Alt!
เอา ฆ่ากูที ฆ่ากูด้วย
Johnny. You cannot remain here.
เธออยู่ที่นี่ไม่ได้
Alt Cunningham. Joris.
จูริส
Yapatake Network La.
มีข้อมูล
What the hell's going on?
They breached our BBSs.
สูงผิดสังเกตเกิดอะไรขึ้นพวกมันแหก
We have nothing to do with this.
BBS ของพวกเรา เราไม่ได้ทำอะไร
Netwatch.
NetWatch ฮะ สรุป NetWatch ไม่ดีเหรอ Blackwall คืออะไรผมก็ยังไม่รู้เลย กูขอร้องละ กูขอร้องละอย่างน้อยมึงก็ช่วย auto save ตรงนี้ได้ไหม
Netwatch cannot touch me here.
NetWatch ทำอะไรฉันไม่ได้ที่นี่
It's really you.
เธอจริงๆด้วย
What happened out there?
เกิดอะไรขึ้นข้างนอก
Couldn't just take 'em out?
เธอพาพวกนั้นออกไม่ได้เหรอ
Netwatch was well prepared this time.
คราวนี้ NetWatch เตรียมตัวมาอย่างดี
Gotta be Mosley, the fucker.
ไอ้ฝีมือโมสลี่แน่ๆ
Damn it.
บ้าเอ้ ย
I brought Netwatch here.
ฉันพา NetWatch มาที่นี่
Agent I dealt with must have slipped me a tracker and let him right in.
ไอ้คนที่ฉันคุยกับ ตอนนั้น น่าจะแอบใส่ตัวติดตามมาแน่
Switch things up on the sly, replacing the voodoo's virus with his own patented
คงหาจังหวะสลับเป็นไวรัสของ วูดูเป็นไวรัสของมันเอง
Probably how they got to you.
ก็เลยตามตัวเธอ มาจนเจอ
It matters not. The entire subnet was destroyed.
ไม่สำคัญอีกแล้ว subnet ทั้ง subnet ถูกทำลายแล้ว
Alt,
เอา
you pulled us out of there.
เธอดึงเราออกมาจากตรงนั้น
That mean you and us
หมายความว่าเธอกับเรา
were okay?
ไม่มีปัญหากันแล้วเหรอ
Everything's chill?
ทุกอย่างโอเคไหม
I have recognized your engram code, but I do not know why you are here.
ฉันจำ engram ของคุณได้ แต่ไม่รู้ทำไมคุณถึงมาที่ นี่
So you can pay me back for getting you out of Arasaka Tower.
เพื่อให้เธอตอบแทนฉันหลังจากที่ฉันพาเธอออกมาจากอาราสกะทาวเวอร์
V, this is Alt.
วี นี่คือเอา
Best net runner Night City's ever seen.
Netrunner มือดีที่สุดในไนท์ซิตี้
Alt,
อ้าวนี่คือวี
this is V. You need to save his life.
และเธอต้องช่วยเขา จอห์นนี่เตรียมแผนไว้หมดแล้วสิ่งที่เราอยากรู้คือค่าใช้จ่าย อ่ะคืออะไรวะ
As you can see,
อย่างที่เธอเห็น นะ
Johnny's got it all thought out.
จอห์นนี่คิดไว้หมด แล้ว
Begs the question of what you'll want in return.
มันก็มีแค่เธออยากได้อะไรตอบแทน
Netwatch propaganda has been effective.
โฆษณาชวนเชื่อของ NetWatch ได้ผลดีมาก
Do you see me as a demon who requires a pact signed in blood?
คุณเห็นฉันเป็น ปีศาจที่ต้องการสัญญาลงนามด้วยเลือดฮะ
Got no clue who you are now.
ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเป็น ใคร
I know a little about who you were.
แต่ก็รู้นิดหน่อยว่า คุณเคยเป็นใคร
Johnny, he's important to you.
และรู้เรื่องของจอห์น นี่ด้วย
Well, I'm no one.
รู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญของ เธอ
So I'm asking, what's it gonna cost?
ในขณะที่ผมเป็นแค่ไอ้โง่ตัวหนึ่ง
I cannot help you.
ฉันช่วยคุณไม่ ได้
Can't or won't?
ช่วยไม่ได้หรือไม่อยากช่วย
Can't. To attempt to do so, I would need access to more advanced technology.
ไม่ได้ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ ต้องใช้เทคโนโลยีที่สูงกว่านี้ น่าสนใจ
Interesting. Brigitte claims she alone could help.
วิจิตบอกว่าเธอช่วย เราได้แท้ๆ
The Voodoo Boys deceived you.
บูดูบอยหลอกมันอะ
Why am I not surprised?
ทำไมไม่แปลกใจเลยนะ
Fine, so how about Mikoshi?
ก็ได้ ถ้าเป็นมิโคชิล่ะ
That advanced enough for you?
If I could gain access to Mikoshi,
เทคโนโลยีสูงพอไหม ถ้าสามารถเข้าถึงมิ โคชิได้
it would cease to exist.
มันก็จะถูกทำลาย
Good, we can work with that.
แบบนั้นก็ได้ เราจะพาเธอเข้าไปในมิโคชิ
We'll get you inside Mikoshi and you'll help V.
แล้วเธอก็ช่วยวีตกลงไหม
Deal?
What can you do for me exactly?
แล้วคุณจะช่วยอะไรผมได้บ้าง
Everyone I've met so far said I'm too far gone.
ทุกคนที่ผมเจอมีแต่ว่าผมบ้าเกินกว่าจะ
By everyone, you mean Hellman?
เยียวยาได้แล้ว ทุกคนที่ไหนว่าหมายถึงเฮลแมนใช่
Saburo's personal ass munch?
ไหม มนุษย์ประจบไข่ สมโร
With the Soul Killer resident inside Mikoshi,
จึงใช้ Soul Killer ในมิโคชิสร้างจิตสำนึกของคุณหลังจากนั้น
I will create a construct of you,
แยกเครือข่ายระบบประสาทของ
then disentangle your neural network from Johnny's.
คุณกับจอห์นนี่ เครือ ข่ายไปแยกข้างในนั้น
I shall then inject your engram back into your mortal form.
และฉันจะนำ engram กลับเข้าร่างของคุณ engram ของเรากลับเข้าร่างเรา engram ของจอห์นนี่ก็แยก ต้องฆ่าเพื่อช่วย โอเค
Right, so we got a plan.
โอเค แผนก็เป็นอย่างนี้
But how will you reach Mikoshi?
ได้ไปหามิโคชิได้ ยังไง
I've created armies that failed to reach it.
ฉันเคยสร้าง กองทัพมหาศาลแต่ก็ไม่สามารถเจาะ ได้
They were children of the net.
กองทัพเป็นส่วนหนึ่งของเน็ต
There's your problem.
นั่นแหละปัญหาของเธอ
We're banking on the human factor.
แผนของเราน่ะ ต้องใช้มนุษย์
V's got a big, dusty nomad family,
วีอยู่ ในครอบครัวโนแมดเก่าแก่
and they'll do anything.
พวกนั้นจะต้องช่วยหนุนหลังเขาแน่นอน
We'll crack a window, slip you into Mikoshi.
เราจะเปิดช่องโหว่ให้เธอ และส่งเธอเข้าไปมิโคชิ
So,
งั้น
you agreed?
เอาด้วยไหม
Yes, we are agreed.
ได้ เรา ตกลง
Find a path into Mikoshi. I shall prepare a program to help you navigate the local net.
หาทางเข้าไปสู่ มิโคชิ และฉันจะเตรียมโปรแกรม เพื่อให้คุณสามารถตรวจสอบเครือข่ายของ
I'll contact you once I'm ready.
network ได้
This is a BBS address.
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะติดต่อกลับมา นี่คือที่อยู่ของ BBS
It will be our secure communication channel.
เป็นช่องทาง สื่อสารแบบปลอดภัยระหว่างเรา ไปเพลงที่มึงไม่บอกกันเลยจริงๆเอาก่อนที่เธอไป
Alt, before you leave, we gotta talk.
ขอคุยด้วย หน่อย
Just you and me.
แค่2 ต่อ 2ไม่
No, that will not be possible.
เป็นไปไม่ได้ มึงจะไม่หยุดจริงๆใช่ไหมเนี่ยเพลง คือคิดอยู่แล้วแหละ Netwatch มันต้องหลอก แต่ Voodoo Boy มันก็ หลอก
Think of a more
แต่กูไม่ยอมทั้งคู่นะ ผมไม่ยอมทั้งคู่นะ Voodoo Boy โอเค คิดซะว่ามันตายไปแล้วเหลือ Netwatch ค่อยไปสะสาง
fitting end.
ก็เป็นการตายที่เหมาะสม
Runner fucks had it coming.
แบบนี้ก็ดี
As much as it tickles me to, we got a Delta.
ถึงจะยินดี แต่เราก็ต้องไปแล้ว
Right, still got Mr. Grumps left.
เหลืออยู่อีกคนนี่ อยากขอบคุณนะครับที่ช่วยกำจัดแคออกไปจากชีวิตฉันไม่งั้น รถฉันเพิ่งซ่อมเสร็จดีโอเคด้วยความยินดี กูขอเซฟก่อนละ